เป็นแม่ค้าออนไลน์ รถโดนชน ประกันคู่กรณีบอก น้องไม่มีสลิปเงินเดือน พี่จ่ายให้ไม่ได้นะ หยุดครับ อย่าไปเชื่อ กฎหมายบังคับให้จ่ายครับ แยกให้ออกครับ หนึ่ง. รถพัง เอาไปซ่อม ต่อให้คุณตกงาน ถ้าคุณเป็นฝ่ายถูก แล้วรถเก๋งเข้าอู่ ประกันต้องจ่ายค่าขาดประโยชน์ขั้นต่ำ ห้าร้อย บาทต่อวันครับ ปฏิเสธไม่ได้ สอง. ถ้าคุณเจ็บทำงานไม่ได้ ไม่มีสลิป ก็ต้องจ่ายตามค่าแรงขั้นต่ำของจังหวัดนั้นๆ ครับ แต่ถ้าคุณรายได้เยอะกว่านั้น ให้เอาหลักฐานพวกนี้ฟาดหน้าไปเลย หนึ่ง. Statement ย้อนหลัง หก เดือน ไฮไลท์ยอดเงินเข้า สอง. หน้าจอสรุปยอดขาย Shopee TikTok สาม. รูปถ่ายตอนแพ็คของส่งของ ยืนยันว่าต้องใช้รถทำงานจริง ถ้าประกันยังดื้อ บอกไปเลยว่าเจอกันที่คปภครับ ใครเคยโดนกดราคาบ้าง คอมเมนต์มาแชร์กันครับ ทนายนอกศาลไทยธนาที่ปรึกษา